ตอนนี้กำลัง ไลฟ์สดในวันที่ 12 กันยา 66 ก็อยู่ในเขตสระบุรี อ้าว ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยโยม ฮะทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยเข้าทางนี้เหรอ ใช้ลอดรั้วนี่เหรอ
เดินทั้งโน้นทั้งโน้นเละครับ
ฮะนี่เหรอเข้าทางนี้เหรอ โอ้โหประตู ไม่ธรรมดา แล้วโยมอยู่กับใครที่นี่ อยู่คนเดียว อ้าวเข้าไปข้างในดีกว่า อึ๊บ โอ้ทุ่งนาแห่งนี้ อยู่คนเดียว
ต้มก็ต้มครับ
ต้มอะไร ฮะ
ต้มก็ต้มกินครับ
ก็ต้มกิน อะไร แล้วนั่นอะไรห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำไม่มีตังค์ครับ
ห้องน้ำไม่มีตังค์ ถ้ามีก็ดีห้องน้ำมีตังค์เข้าไปก็รวยเลย <laughs> ห้องน้ำไม่มีตังค์ อยู่คนเดียว
ครับ
ทำอะไรกินอยู่นะ
ไม่มีอะไรก็ต้มก็ต้มครับ
ฮะ
ลูกพี่เขาไม่เข้ามามันก็วันนี้สายแล้วปกติเขามาครับ
ต้มข้าวต้ม
ต้มก็ต้มกินก็มันปวดฟัน
ปวดฟัน
กินอะไรครับ
อ๋อ
มันเป็นนี่
แล้วมีกับข้าวอะไรวันนี้
มีปลากระป๋องครับ
ไข่มีไหม
ไข่มีครับ
นี่มือบวมเหรอ
เนี่ยมันเป็นในอะไรมันไปรู้ว่าโรคเกาต์มันก็ไม่ใช่มันรู้มันเป็นอะไรมันแมงอะไรมันรู้มันกัดผมเนี่ยเป็นแผลหมดเลย
สองข้างนะ
ครับ
แมงเหรอ
ครับไม่รู้แมงอะไรครับ เวลานั้นมันจะเป็นไข่ขาวๆ เนี่ยเต็มหมดมีแต่แผล
เป็นนานยังเนี่ย
เป็นนานนะครับแต่เอายาอะไรรักษาก็ไม่หาย
และปวดไหม
มันปวดในข้อครับ
เกาอ่ะ
ไปตรวจแล้วเขาก็บอกไม่ใช่เกา
ไม่ใช่เกาเหรอ
ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ เนี่ยเวลามันกัดก็มามันเป็นแผลหมดเลยครับ
เอาแล้วมันกัดกี่ครั้งอ่ะ
มัน ทุกครั้งครับมันนอนก็บางทีมันนอนไม่ได้เต็มตื่นครับ มันกัด
มันกัดอยู่ข้างในเหรอ
เนี่ยมันกัดตามผิวหนังนี่ครับ น้ำอาบแล้วมันก็ไม่หายเพราะเวลานั้นมันจะมีไอ้ตัวเมือกอะไรสีดำๆตามตัวผมเนี่ย
ไปอาบน้ำอยู่ที่ไหน
น้ำเขาก็เอามาส่งนะครับน้ำในนี้อาบไม่ได้ เมื่อก่อนผมอยู่ข้างในที่ว่าหลังคาบ้านพังที่ว่าก็ถ่ายวิดีโอไว้ ของลูกพี่ก็ถ่ายไว้นั่นแหละมันก็กัดผม จึงก็ต้องย้ายออกมาอยู่เนี่ยครับ ไปโรงพยาบาลรักษาก็ไม่หายครับ
กลายเป็นไม่ได้เป็นเกา
ไม่เขาบอกไม่ได้เป็นเกากับหมอ
แล้วปวดข้อไหม
ปวดครับ
ก็ปวดก็คือเกา
ก็ผมก็ว่ามันก็เป็นเกาแต่เขาบอก
แล้วเวลากินอะไรแสลงไหมเวลากินของกินอะไร
มันก็
กินหน่อไม้เป็นไหมปวดไหม
กินหน่อไม้ปวดครับ กินของดองอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยครับ
ไม่ นั่นแหละปวดเครื่องในก็ปวดไหม
มันบวม หน้าตาบวมครับ
แล้วกินพวกเครื่องในได้ไหมพอกินแล้วปวดไหม
ก็กินแล้วก็ปวด
มันก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
และใครบอกว่าไม่เป็นเกา
โรงพยาบาลนี่เขาบอกให้ไปในเมืองแต่ผมก็
เจาะเลือดหรือยัง
เจาะแล้วครับแต่ว่ามันตรวจแล้วก็บอก ที่นี่โรงพยาบาลนี้ก็บอกเครื่องมือแพทย์ไม่พอ ให้ไปในเมืองใหญ่
นี่หุงข้าวต้ม
ครับ ต้องกินข้าวต้มมันปวดฟันมันกินอะไรไม่ได้
ก็หุงเนี่ย ข้าวต้ม
เตาถ่าน เตาถ่าน
มันเดือดแล้วมันยังไม่สุกอ่ะ
มันต้องเดือดนาน
ต้องเดือดนานๆครับเคี่ยวให้มันเละ
อ๋อ เอานั่งเอา
ไม่มีที่ให้นั่งเลย ผม
หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมา
ขอไม้พาเหล็ก
ในนี่โยมนั่งเก้าอี้นี้เลย
ขอไม้พาเหล็กก็มาว่าจะทำโต๊ะเก้าอี้เขาก็ยังไม่เอามาให้
เอาโยมนั่งนี้จะถามอะไรก่อน เดี๋ยวนั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้เลย ไอ้นั่นต้มไปเรื่อยๆได้ใช่ไหม
ครับ
เอานั่งนี้ไม่ต้อง
ๆฟังไหม
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
58ครับ
58
ครับ
โอ้เป็นน้องอาตมา4 ปี
เนี่ยพอมันเป็นแล้วหนังมันจะด้านตาย พอไปจุ่มน้ำมันต้องเอาผ้าลูบถูแรงๆครับ เนี่ยผมก็ถูพอตื่นขึ้นตอนเช้าก็ต้อง
มันเริ่มเห็นตามข้อตามอะไร
ครับเนี่ยมันบวมเนี่ยครับ
ไหนดู แต่เท้ากลับไม่เป็นนะปกติถ้าเป็นมันต้อง
เป็นครับเนี่ยมันดำเนี่ยพอเวลานั้นมันจะ
ไม่มันต้องอักเสบตรงนี้ออกแดงๆก่อนสองข้างนี้
เนี่ยมันโป่งบวมออก
มันก็เริ่มมันจริงมันจะต้องเป็นที่ตาตุ่ม
เจ็บ เป็นครับเป็นแผลแล้วผมก็เอายาทาแล้วผมก็ผ้าถูออกเนี่ยมันเป็นแผลไปทั่วหมด
เนี่ยไม่ แต่รู้สึกอาการลักษณะคือเกาอะ
ครับ
ที่ดูนะ
แต่มันจะมีแมงอะไรมา ไอ้นั่นแหละมาผสมช่วยพอเวลานั้นมันกัดจนผมนอนไม่ได้เนี่ยเป็นแผลหมดเลย
แมง แมง
ครับ
ไม่เข้าใจ
ก็ไม่รู้ว่าแมงอะไรครับ
แล้วโยมเห็นไหม
เห็นครับมันเป็นตัว มันกวาดเอาไปให้เขาดูเขาก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นแมงอะไร
ออกมาจากตัวเหรอคะ
ครับ
ออกจากในตัวเราเหรอ
ครับ
หรือว่า
มันไอ้ออกจากข้างนอกไอ้ข้างนอกมาก็มีในตัวผมมันก็มีเนี่ยตามตุ่มตามอะไรเนี่ย
จากข้างนอก
เนี่ยที่ว่าเป็นแผล เนี่ยเวลานั้นมันจะเป็นเหมือนหัวสิวอ่ะ
ออกกี่โมงนะ ออกมาตอนกี่โมงคะ
แล้วเราเคยเห็นมันโผล่มาเหรอ
ครับ
เคยมีไหม
พอกลางคืนถึงจะมันถึงจะเดินให้เห็นกลางวันนี่ไม่เห็น
อ๋อกลางคืนแล้วจะเห็น
กลางคืนถึงจะออกให้เห็น กลางวันนี่มันจะหยุด
ให้เขาเอาเสียงพวงเนี่ย แล้วก็ถู
แปลกไว้
เวลาอาบน้ำเสร็จแล้วมันจะหาย
มันก็ที่ผมดูโทรทัศน์มันก็เป็นหลายคนนี่ที่ว่าเขาออกข่าวช่องสามอะไรพวกนี้
คุณหมอแพทย์แผน
น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ
ว่ามีหนอนออกมาจากตัวอย่างนั้นเหรอ
ครับแต่นี่ผมมันไม่ใช่หนอนนะแต่มันเป็นไอ้ไข่ขาวๆอ่ะ พอเวลาส่องไฟกลางคืนนะมันจะมองเห็น
ไปกินอาหารดิบที่แน่เลย
เป็นขนขึ้น
กินอาหารดิบ
เป็นหนามขึ้นนะ
แล้วปกติโยม กินของดิบบ่อยไหม
ตอนเด็กอะกินครับแต่ตอนโตไม่ได้กินเนี่ยมันเดินอยู่
เออ
เนี่ยตัวก็ไม่รู้ตัวเลย เนี่ยมันเดินให้เห็น พอไปรู้ไปเขี่ยมันขึ้นมามันจะ
นี่ตัวเล็กๆนี่
ครับ ครับ
ไหน
นี่ถ่ายให้ดูสิเราขยัน
เนี่ย
ออกมาแล้วเหรอ
ออกแล้วเนี่ย
ออกมาเป็นยังไง
นี่ตัวเล็กๆนี่นะ นี่กำลังวิ่งอยู่ตรงที่ปลาย ไมโครโฟนเห็นไหม
ออกมาตอนไหน
มันออกมาจากในร่างกายเหรอ
เนี่ยในร่างกายผมเนี่ยครับ
ใช่เหรอ
พอเวลานั้นมันจะกัดจนนอนไม่ได้เลยบางคืนบางวันจะไปกินอะไรผิดขึ้นมา
นี่ต้องค่ะ
ในเวลามันออกมา มันจะคันไหม
คันครับ เนี่ยมดตัวเล็กๆก็เยอะ
เหมาะกันเยอะ
อาบน้ำมา
อาบก็อาบสามหนสี่หนมันก็ไม่หายเพราะเวลานั้นมันก็เดี๋ยวออกผิวดำอีกแล้วไอ้ตัวนั้นกัดอีกแล้ว
สงสัยต้องไปเข้
มีวิธีง่ายๆ
กินยาถ่ายพยาธิ
าเตาเผาก่อนสักรอบ นะ
<laughs> ก็
ต้มดี
ผมนึกว่าไอ้หาอะไรรักษาไม่หายต้องไปสัตวแพทย์ฉีดยาไอ้ผิวหนังไอ้อะไร
ใช่ ลอง
หายต้องเข้าเตาอย่างเดียวหาย
ไม่ต้องหายาอะไร
หายนอกหายใน
เนี่ยมัน
อาบน้ำ
พอเวลานั้นมันจะเป็นปุ่ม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 ขึ้นหมดเลย
ทั้ง
หนังไอ้เนี่ยเส้นเลือดผม
เขาแนะนำอย่างนี้ลุงเขาบอกว่าลุงอาบน้ำเสร็จเนี่ยลุงเอาสารส้มก้อนๆอ่ะถูที่ตัว
เป็นกรรมเฉพาะตนนะฮะ
เนี่ยผมให้ลูกพี่หาสังส้มมาอยู่ครับแต่ยังหาไม่ได้สังส้มหา
อ๋อเขาบอกให้อาบน้ำเสร็จแล้วเอาสารส้มทา
ครับ
แล้วเคยทำไหมยัง
เขาแนะนำหลายหนหลายคนแล้วครับ
แล้วเคยทำยัง
แต่ยังไม่ได้สังส้มมาเลยครับ
หาในตลาดได้
อ๋อ
คุณหมอ
ครับ
ทาแล้วแมลงตายหมด
ก็ยังไม่ได้
อะไรนะ
ส้มที่แฝงน้ำ
ลองครับ
สารส้มเหรอ
นี่ผมก็บอกให้เขาเอามาแกว่งน้ำเนี่ยบางทีน้ำก็ไม่ได้เอามาส่งผมก็ต้องไปหาน้ำมาอาบ ไปอาบแบบนี้ไม่ได้เลยคันทั้งตัวเลยเลยไปอาบน้ำดิบๆแบบนี้ อยู่ข้างในผมก็เอาสังส้มมาแกว่งครับ
ไม่
แต่ทีนี้มันหมดที่เขาซื้อมาให้
ไม่
นี่
อืม
เนี่ยมันทรมานเหลือเกินบางทีบางคืนเนี่ยอย่างก็เมื่อคืนนี่
ไม่ได้ปล่อยให้แตกไปเรื่อย
แตกแล้ว
ฮะ
กว่าจะได้นอน
สุกก็ยัง
ได้แล้ว
เอาดูดิสุกก็ยัง
สุกแล้วมั้งครับ
ได้แล้วค่ะคุณน้ายกลง
เอาสุกแล้วเหรอเอาไม่เลย
ต้มก็ต้มไปด้วย
สุก
ยัง
ยังไม่สุก
ยัง
ยัง
ยังไม่บาน
ไม่บาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแกว่งน้ำไหมก็ถูที่ตัว
ค่ะถูที่ตัว
ถูที่ตัวนะไม่ใช่แกว่งน้ำ
เอาสารส้มมาถู
ครับ
ถูเลย
อ๋อครับ
แล้วก็ซื้อยา
เอาถูไปเป็นก้อนเหรอ
ไปซื้อยาถ่ายพยาธิมากินมั่ง
แล้วพวกนี้ตายหมด
ยาถ่ายพยาธิผมว่าจะไปถามหมอว่าสมมติว่ามันกินจากเกินจาก 2-3 เม็ดได้ไหม
อ๋อนี่กินอยู่เหรอ
เพราะว่าธาตุมันหนักครับมัน
อันนี้กินอยู่แล้วเหรอ
ลองกินแล้วแต่มันไม่หายกินทีละเม็ดอะไร สมมติว่าถ้าเรากินหลายๆเม็ดเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับร่างกายเปล่าผมก็ไม่ได้ไปถามหมอด้วย
แต่ไม่หมด
เขาก็บอกว่าธาตุหนัก ขนาดยาถ่ายพยาธิยาถ่ายอะไร
แล้ว
กระใสเส้นผมกิน
ที่เราอยู่เดิมทีอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในนะครับ
ข้างในไหน
ไม่น่าจะ
ไปปลูกผักอยู่เลยตรงนี้ประมาณเกือบ2 โล
อ๋อปลูกผัก แล้ว
ไปขอที่เขาปลูกผัก
ขอที่ปลูกผัก
ส่ง
แล้วทีนี้
อืม
ที่อยู่ตรงนี้ใครมาสร้างให้
คนที่ว่าผู้ช่วยหมู่สี่เขาที่เขาอยู่แปลงนี้ครับเขาบอกว่าอยู่ในคนเดียวเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครรู้
ตรงนั้นมันต้อง
เพราะผมเข้าโรงพยาบาลหลายหนแล้ว
เขาก็เลยให้มาอยู่ที่เขา
ครับเขาบอกว่ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเป็นอะไรขึ้นมาไม่ได้เรียกใครช่วยได้
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายนะใครช่วยเหลือเอามาจากไหน
ค่าใช้จ่ายก็เนี่ยคนที่ว่าเป็นผู้ช่วยเนี่ยเขาก็ดูแลช่วยเหลืออยู่
เขาช่วยยังไงเขาให้ยังไง
ก็พวกกระดูกสารอะไรยาอะไรพวกนี้เขาก็ไปซื้อมาให้ครับ
แล้วเราได้แลกอะไรกับเขาบ้างทำงานอะไรบ้างช่วยเหลือเขาบ้าง
ก็คือมันทำอะไรไม่ได้ก็ถ้าทำไหวก็ไป ถากหญ้าถอนหญ้าทำกลางบ้านอะไรพวกนี้
ก็สรุปแล้วว่ายังไม่เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
ก็เมื่อก่อนผมขับแมคโครอะไรพวกนี้มันก็ ส่งลูกเรียนจนจบเดี๋ยวไม่ใช่ลูกผมลูกติดเมียมา
อ๋อแล้วทีนี้
ผมเมียก็เห็นผมเป็นนี่เขาก็ทิ้งผมไป
แล้วลูกอ่ะ
ลูกก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพ
แล้วเขามาส่งเสียไหม
ก็คนโตนั่นเขาก็ขอไปก็ช่วยมามั่งเขาเพิ่งจบใหม่ๆก็ไม่อยากรบกวนก็มันไม่ใช่ลูกแท้ๆ เขาก็ยัง ไม่มาเพราะเขาทำงานเพิ่งจะได้
เขา
บรรจุทำงาน
ถามจริงตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่
มีอยู่300เลยมั้งครับ
เอามาจากไหน300
300นี่ก็คนนู้นให้มั่งคนนี้ให้มั่งคนที่ว่าเขาสงสารดูแลผม
ทำงานไหม
ก่อนผมปลูกผักได้มันก็มีรายได้แต่ทีนี้พอระยะหลังมันนี่มันเป็นมากๆขึ้นมาทำอะไรไม่ได้เลย ถ้วยข้าวบางทีกินมันยังหลุดมือมันจับอะไรไม่ได้
ไม่รู้มีกรรมกับหนอนพยาธิหรือเปล่า ไป
<laughs>
ฆ่าหนอนฆ่าหญ้ามากๆฉีดยาฉีดอะไร
นี่ลุง ป้าลุง
ใช่ครับ
พยาธิตายเยอะๆบางทีกรรมมันก็เกิดด้วยเหตุของมัน
ก็เมื่อก่อนนี้ต้องปลูกฝ้าย ฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้ผมรับจ้างก็ฉีด
พวกแมลงเท่านั้นเกี่ยวชีวิตกับเกี่ยวกับพวกแมลงใช่ไหม
ครับ ครับ ก็อาจจะเป็นได้ครับ เพราะบุญทานที่ว่าผมเคยทำแร่ขับแมคโครขับรถเจาะหินแล้วผมก็ทำทุกอย่าง หลังคาโบสถ์อะไรพวกนี้
แล้วเวลาอากาศหนาวๆปวดไหม
มันก็
แต่
ไม่มันก็ปวดนะแต่ถ้าว่ากินยาที่ว่าหมอเขาจัดมาให้มันก็ไม่ปวดครับ
เออ ดีไหมพอกินยาแล้ว
มันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนยาเรื่อยๆ
นี่อันนี้ไปเช็คมากี่ครั้งที่ว่าเขาบอกว่าที่ไม่เป็นเกาต์เช็คมากี่รอบแล้ว
3-4 รอบโรงพยาบาลวิหารแดง
เช็คยังไงก็บอกไม่เป็นเกาต์
ครับ แต่ก็บอกว่าที่แน่ๆลุงไปโรงพยาบาลใหญ่ในเมืองดีกว่าตรงนี้เครื่องมือแพทย์มันไม่ค่อยทันสมัย
แต่ดูมันฟ้องมาทางเกาต์มากกว่า
ครับ
หรือมันนั่นก็เป็นรูมาตอยไปเลย
นั่นแหละลุงมะตอยเนี่ยเขาเนี่ยคนที่เป็นแพทย์สนามที่ว่าเป็น ทหาร
เขาว่าเป็นรูมาตอยใช่ไหม
ครับ
ใช่ว่าใช่ละ
เขาก็เป็นเหมือนกันอยู่ตรงไอ้แฉมเป็นสูง
อันนี้จะเป็นเรื่องข้อเรื่องกระดูก
เขาก็ไปเอายาโรงพยาบาลอะไรพระมงกุฎ มากินแล้วก็เขาเคยแบ่งให้ผมกินมันก็ รู้สึกว่าอาการมันก็ดีขึ้น
น่าจะเป็นรูมาตอยแล้ว
ครับ
แต่ถ้ารูมาตอยมากหัวเข่าก็จะปูขึ้นเจ็บ
แต่เนี่ยพอเวลานั้นมันจะปวด จะกินอะไรผิดหรือว่าทำงานหนักๆถ้าไปนั่งงอแขนงอขานานๆนะ
นี่อายุ58
ครับ
กะจะอยู่ถึง100ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ครับแล้วจะเวรกรรม
ถ้าอยู่ถึง100นี่เวรกรรมเยอะแน่
<laughs> ก็อยู่ถึงร้อยใช้เวรใช้กรรมไม่หมด
เออ
อย่างว่าโอ้บุญทานก็ทำจังแล้วทำไมพอเวลาชีวิตแก่ตัวขึ้นมาทำไมมันลำบากงี้ ไหนก็บอกว่าบุญทานช่วยเหลือทุกอย่าง
แล้วอยู่ไม่ทำบุญอะไรมาบ้างอ่ะในไร่ฟัง
โอ้โหตอนผมได้ตังค์ทำแร่ทำอะไรนะผมก็ทำทุกอย่าง อะไรที่ว่าเขาวัดที่ขาย ที่ว่าก็สร้างวัดสร้างอะไรผมก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างช่วงที่ว่ามีตังค์ เดี๋ยวพอมาลูกเรียนจบขึ้นมาว่าเมียทิ้งขึ้นมาหมดเลยไม่มีอะไรเหลือ
คือต้องแยกให้ชัดบุญ
ครับ
ข้อแรกก่อนบุญนี้ชื่อว่าความสุข ในปัจจุบันก่อน
ครับ
ส่วนอานิสงส์แห่ง ทานที่เราได้ทำไว้ มันก็จะเป็นเรื่องของวัตถุสิ่งของที่เราทำ
ก็เนี่ยผมก็ว่าบุญทานก็น่าจะกลับมาช่วยผมบ้างเพราะไอ้ช่วงนั้นโอ้โหผมนอนเหมือนกับคนตายคนเดียวเลยอยู่ในข้างใน หลังคา กระหน่ำอะไรพวกนี้ลมพัดลม ก็นอนหมกอยู่งั้นไม่รู้จะทำอะไรได้ไปไหนก็ไปไม่ได้ จนกระทั่งเขาส่งโรงพยาบาลแล้วขอความช่วยเหลือจาก ผู้ช่วยหมู่สี่ที่ว่าเจ้าของที่
ไม่รู้บุญทานมากกว่าหรือบาปกรรมมากกว่าไม่รู้เลยเนี่ย
ก็ บุญหล่นทับ <laughs> หรือกรรมทับก็ไม่รู้
นั่นสิ การผิดศีลอะไรมันก็ให้ผลแรงเร็วด้วย
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ
และเรื่องเหล้าล่ะ
เหล้าก็เลิกกินมา6 ปีแล้ว
คำว่าเลิกกินตอนแรกกินนั้นกินยังไงกันนะ
กินครับแต่ว่าไม่เคยได้ไปหาเรื่องอะไรก็ใครกินแบบทำงานธรรมดา
นั่นแหละ ก็หาเรื่องกับร่างกายนั่นแหละ
ก็
เผาร่างกายจะจน เนี่ยเพราะเหล้ามันก็มีส่วนรู้ป่ะ คนที่เป็นเกาในเรื่องเหล้าเนี่ย ก็คือต
เมื่อัก่อนนี้ตอนที่ว่าหยุดนั่นก็มันก็ไม่ได้เป็นนะครับเกาอะไรพวกนี้เนี่ยมันเพิ่งจะมาเริ่มเป็นระยะ
วหนักเลย
3-4 ปีหลัง
โยมว่าเราแก่วันเดียวไหม
ครับ
มันแก่ทุกวันสะสมนะ
ครับ
พอถึงเวลาของจุดหนึ่ง มันก็ค่อยๆ
ร่างกายหมดภูมิต้านทาน
ใช่
เขากลับย้อนกลับหลังมาหาเรา
ใช่
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
โยมก็รู้นี่ถึงเหล้าถึงกินไม่ได้ไงถึงเลิกถ้าลองกินได้ดูดิ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันฟ้องแล้วเราก็รู้อยู่ เดี๋ยวที่โยมบ่นว่าบุญทานทำเดี๋ยวก็อาตมาก็จะช่วยให้โยมไม่มีเงินใช้
ครับ
ว่าถ้าทานทำมาแล้วทานก็จะมา เอาข้าวมาสัก6 ลูกแล้วเอาเงินให้สัก 15,000เอาไว้เก็บไว้ใช้
ครับ ครับ
บัตรเข้าไปได้นะ ต้อง
เอาเงินมา 15,000
ใช่ หลวงพ่อที่ หลวงพี่บอกที่ว่าจะมานั้นบอกครับ
วัดพุทธแสงธรรม
อ๋อครับ สาธุให้ลูกหายดีเด้อโอ้โหมันทรมานเหลือเกิน ทำงานก็ไม่ได้ทำดีนอนก็ไม่ได้นอนดี ที่หลับที่นอนนั้นน่ะผมต้องสั่งให้เขาเอาสไลด์ก็แฟบมาชุบผ้าแล้วก็เช็ดตามพื้นอะไรพวกนี้
เอาเงินให้ไป 15,000ไป
ถึงจะนอนได้ไม่งั้นนอนก็ไม่ได้อะไรก็
เอาไป
อ่า
สาธุ
ขอบคุณท่านเจ้าคุณครับ
ครับ
หนังสือนี่ไปซ้อมมา
ก็ผลแห่งการ
ครับ
เบียดเบียนตัวเองด้วยมันก็เลยอายุแค่นี้ก็โดนเบียดเบียนแล้ว
ครับ ทีนี้ผมก็อยากหายอยากก็ไปทำงานหาเงินทุกก้อนพอได้ดูแลตัวเอง
แล้วตอนหนุ่มไปทำอะไรที่ไหนมาบ้าง
ขับแมคโครซ่อมแมคโครทุกชนิดครับรถทั่วไปนี่ผมรื้อผมทำได้หมดครับ
เดี๋ยวซ่อมได้ด้วยเหรอ
ครับ แล้วทีนี้พอ ก่อนที่ผมจะเป็นเนี่ยเมียลักรถปิกอัพขายเครื่องมือผมอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลย เนี่ยขายผู้ใหญ่ชายที่ว่าอยู่ บนวัด
ไม่ต้อง
เขาน้อยเนี่ยครับ
แล้วทีนี้ไงต่อพอขายเสร็จปั๊บหมดตัว
ก็หมดตัวแล้วก็พอผมกลับมาจากซ่อมโรงโม่ในพม่าก็ใช้ ไอ้เขาจ้างผมไปเดือนละ15,000กินอยู่เขา ซ่อมโรงโม่เสร็จแล้วผมก็กลับมาก็เมียก็บอกเลิกทิ้ง รถผมก็ลักขายไปก่อนลงนาผมมา
เราขายยังไงในเมื่อชื่อ
ก็
รถมันต้องมีทะเบียนชื่อ
ชื่อนะมันของเจ้าของคนเก่าเขาตายแล้วมันไม่ได้โอนกันเนี่ยชื่อรถมันก็ลอยอยู่
ใคร
ก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับไปปรึกษาทางด้านที่ว่าเขาเป็นทางด้านกฎหมายอะไรพวกนี้เขาบอกโอ้มันไม่ใช่ชื่อมันก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ยาก ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้
ถือว่าหมดเวรหมดกรรมกันไป
ก็ถือได้ว่าก็บอกว่าอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปเลยหยุดแค่นี้ก็พอแล้ว เมื่อร่างกายตัวเองก็ยังสภาพนี้แล้ว อย่าไปทำอะไรก็นะ
ได้เงินมาจะกินเหล้าอีกไหมเนี่ย
ไม่กินนะครับเลิกแล้วครับ
ได้บุหรี่อ่ะสูบหนักแค่ไหน
บุหรี่ก็ใบกระท่อมก็ยังกินอยู่ครับ เนี่ยทุกวันนี้ <laughs> มันก็ ยังไงใบกระท่อมนี่ผมก็กินมานานแล้วเราไม่ได้กินมันก็ปวดตามเนื้อตัว
แต่นั่นแหละคนมันเคยกินแต่มาไม่กินไม่เห็นปวด คนมันเคยกิน
<laughs> แต่นี่มันเคยกินเคยติดแต่แล้วก็รู้ทำไงแต่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นยา
แต่ว่า
ไอ้สมุนไพรต้องไม่เป็นไร
เขาอ้างไปเรื่อย
ก็ไม่รู้ก็หมอเขาบอกกัน <laughs> ผมก็จะพูดตามเขา
อะไรล่ะ
แต่ว่า คนที่เคยกินเหล้าหรือกินไปกระท่อมกัญชาเนี่ยมันจะกระตุ้นโรคที่เรามีอยู่
อ๋อ มันจะไปกระตุ้นโรคอีก
จากนั้นก็ต้อง
ที่เรามีโรคอยู่เนี่ย
ไอ้ที่เป็นโรคนี่บอกไปกินนี่บอกมันจะกระตุ้นอีกนี่เขาเขียนมา
ทยอยเลิก ครับ
นั่นแหละ
เราไปหาซื้อสารส้มมาถูที่ตัว
ครับ
ไปละ
ค่ะข้าวจะที่
หกลูกเตรียมมาแล้วเอากับข้าว ก็สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะ ที่นี่ มีไฟไหม
ไฟ
ไฟฟ้ามีไหม
ไม่มีครับเนี่ยก็เอาโซลาร์เซลล์มาติดเนี่ยเขาขอไฟเดินแล้วครับแต่ยังไม่สำเร็จ
ไม่มีไฟฟ้าวิทยุเอาไปก็เปิดไม่ได้เพราะนี่มันช่องใช้ไฟ
ทั้งน้ำทั้งอะไร ก็เนี่ยเขาขอแล้วครับเห็น พวกผู้ใหญ่กำนันอบตเขาอนุมัติครับ
ขอยัง
ขอแล้วครับ แต่เขารอ
แล้วอยากได้ไหมวิทยุเอาไว้ฟัง
อยากได้ครับ
ธรรมะ
ฟังไม่ได้ไม่มีสายไฟเสียบ
ครับ
ไม่เดี๋ยวต่อไปเขาจะขอมาระยะหน้าเก็บไว้กันนะ
ครับ
เอาให้เข้าไป ให้เข้าไปเอาไว้ 1 2สวดมนต์เช้าเย็น
ครับ
เลข3ถึง387ชั่วโมงคือเทศ
ครับ
นะเอาเก็บรีโมทไว้กด1สวดมนต์กด2สวดมนต์
ครับ
3จนถึง387เทศ
ครับ
เอาโยมฟังธรรมะนะ สัตว์โลก
ครับ
ก็เป็นไปตามเหตุ อย่างเมื่อคืนที่เรามาแต่งคติธรรมว่า เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตเราเอง
ครับ
กรรมเราเป็นผู้กำหนด ในสิ่งที่เราทำเอง ไปโทษฟ้าโทษเหว อย่างเดียวก็ไม่ได้
นี่เสื้อผ้าผม นั่นน่ะมัน พอเวลานั้นผมลงไปแช่น้ำแล้วก็เอามาต้มน้ำสไลด์แล้วก็เอาไปตากถ้าไปซักแฟบธรรมดามันไม่ออกมันฝังครับ
มันมีแต่เหตุมานะอ้าวไปแล้ว
ครับ
นี่ที่ก็อาศัยเขา ไปแล้วนะ
แต่ยังดีเขาก็ยังมีบุญช่วยเหลือเขาก็ยังครับ
นั่นแหละ ก็เพราะทานที่เคยทำก็ยังมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ยัง
ครับ ครับ
ให้ที่ทางมาอาศัยนะ
ครับ